แกนนำรัฐบาลค้านแนวคิดพลเอกชวลิตยงใจยุทธขอพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงคลี่คลายวิกฤตการเมืองโดยระบุว่าเป็นการไม่บังควร อีกหนึ่งประเด็นร้อนครับจากเมื่อวานนี้ที่อดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกชวลิตยงใจยุทธได้พูดถึงการขอพึ่งพระบารมีซึ่งวันนี้นายทหารคนสนิทของพลเอกชวลิตยงใจยุทธปฏิเสธการทำเรื่องขอเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อขอพึ่งพระบารมีขณะที่แกนนำรัฐบาลไม่เห็นด้วยกับการดึงสถาบันเบื้องสูงมาเกี่ยวข้องกับการเมือง ก่อนประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้แกนนำรัฐบาลหลายคนได้ถูกสอบถามความเห็นกรณีที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีจะขอพึ่งพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทุกคนยืนยันว่าสิ่งที่พลเอกชวลิตทำเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมโดยควรจะปล่อยให้เป็นเรื่องของปัญหาทางการเมืองแก้ไขกันเอง
แล้วมันจะเป็น
ผมคิดว่าไม่ต้องถามผมนะครับ ถามคนไทยทั้งประเทศนี่ก็จะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าพลเอกชวลิตได้ทำสิ่งที่ไม่บังควรอย่างยิ่ง
อย่าไป รบกวนเรื่องพระยุคลบาทเลย ก็พลเอกชวลิตท่านก็ หรือว่าท่านนายกสมชายก็น่าจะพูดจากันได้นะ ความจริงก็ ประชุมร่วมกันในสภากันมาเยอะแยะแล้วมากมาย แล้วก็สามารถจะพูดคุยกันได้ก็น่าจะดูว่าจะพูดกับใครได้บ้างอย่างไร ค่อยๆแก้กันนะครับ
ในชวนหลีกภัยกล่าวถึงการขอข้อเรียกร้องของพลเอกชวลิตและนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ให้รัฐบาลยุบสภาถือเป็นเรื่องปกติเพราะพรรคเพื่อไทยถือเป็นส่วนหนึ่งกับการต่อสู้ของกลุ่มนปช.ที่มีเป้าหมายเดียวกันและไม่เห็นด้วยกับแนวทางที่จะขอเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการคลี่คลายสถานการณ์ทางการเมือง
ยังไงก็ตามผมว่าไม่เหมาะสมนะครับ ในท่ามกลางความขัดแย้งอย่างนี้จะเอาความขัดแย้งไป ให้ท่านแล้วก็ พูดจริงก็คือพูดไปก่อนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวจะถูกหาว่า ท่านไม่ ทรง โปรด พระราชทานให้อย่างนั้นอย่างนี้คือใครคิดเรื่องนี้ก็ต้องระวังต้องหารือสำนักพระราชวังครับ
ในสภาได้นะครับ
ขณะที่นายสุริยะ ใสกตศิลาเลขาธิการพรรคการเมืองใหม่กล่าวว่าการกระทำดังกล่าวถือเป็นการกดดันพระราชอำนาจและเชื่อว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกับพลเอกชวลิตและกลุ่มนปช.ได้ออกแบบแผนการร่วมกันหวังยกระดับไปไกลกว่าการยุบสภาเป็นการเรียกร้องรัฐบาลแห่งชาติโดยผ่านการขอเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พลโทพิรัตน์สวามิวัฒน์นายทหารคนสนิทของพลเอกชวลิตยงใจยุทธได้ปฏิเสธกรณีที่มีพลเอกชวลิตระบุว่าจะทำเรื่องขอเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยยืนยันว่าพลเอกชวลิตไม่ได้ระบุว่าจะต้องทำเรื่องถึงสำนักราชเลขาธิการเพื่อขอเข้าเฝ้าแต่เพียงบอกว่าจะขอพึ่งพระบารมีพระองค์ท่านเท่านั้นและในการแถลงข่าวมีเพียงเรื่องแถลงการ5ข้อกับนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีที่เรียกร้องให้ยุติความรุนแรงและยุบสภา พลโทพิรัตน์ยังเปิดเผยอีกว่าพลเอกชวลิตได้สั่งให้ทีมงานเตรียมทำ VCD ในเรื่องนี้ออกมาแจกจ่ายให้กับสังคมได้ทราบถึงข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าว